สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Quick Guide ไอ ที อี พี ยี่สิบเจ็ด นะครับ สำหรับ อี พี นี้เราจะมาแยกไฟล์โดยวิธีการใช้ฟีเจอร์ที่มีอยู่ใน Windows นะครับ ซึ่ง Windows ที่เราใช้งานก็คือ Windows สิบเอ็ด ที่อัปเดตใหม่แล้วนะครับ ก็จะสามารถแยกไฟล์โดยไม่ต้องมีโปรแกรมได้นะครับ เป็นไฟล์ Zip
Run dialog.
วิธีการก็คือกด Windows R เปิด Run ขึ้นมานะครับ
Documents.
ก็ผมจะเข้าไปที่ Document นะครับ พิมพ์ D O C U M E N T S
D O C U M E N T S.
กด Enter
Tech documents.
วิธีการแยกไฟล์ก็ง่ายนิดเดียวนะครับ โดยวิธีการกด Application
Cut Alt T.
แล้วก็เลือก Show More
Pop-up window. Show more options. Alt. I context.
แล้วก็กด Enter นะครับ หลังจากนั้นเลื่อนลูกศรลงมาที่ Extract
Open, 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 add to extract, pin to start, extract all, T.
Extract all นะครับ Extract all
Add extract all, T.
กด Enter
Extract compressed, zipped, folders. Files will be extracted to this folder. Edit Alt plus F, selected C, users quick guide documents.
สอง
Recordings.
เขาก็จะบอก path นะครับ path หรือว่าแหล่งที่เขาจะ extract ไฟล์นะครับ ซึ่งในที่นี้ก็คือใน Document นั่นแหละนะครับ
Cancel button. Extract button completes the wizard Alt plus.
ผมก็จะกดแท็บมาหาคำว่า extract button กด space bar เลยนะครับ
Pressed unavailable. Cancel.
สิบสี่
Percent complete. Copying.
สาม
Items from
สอง
recordings dot zip two.
สอง
Recordings.
สอง
Recordings. Five. Recordings list item focused.
หนึ่งหนึ่ง
Of. Selected. Items view. F.
ยี่สิบห้ายี่สิบห้า
F.
เมื่อ extract ไฟล์
Items view.
สอง
เรียบร้อยนะครับ
Re.
เขาก็จะเปิดโฟลเดอร์ที่ extract ไฟล์ไว้เรียบร้อยนะครับ เปิดโฟลเดอร์ขึ้นมา เราก็เข้าไปดูไฟล์ที่ extract ได้เลยนะครับ
Items. F. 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 F.
ยี่สิบห้า
Video dot F.
ยี่สิบห้า
Voice dot M P.
สามสองสอง
Of. Documents.
นี่นะครับ ก็เป็นวิดีโอซึ่งผมได้ลองบีบอัดไฟล์ไว้นะครับ ก็ extract ออกมาเรียบร้อยนะครับ ก็สามารถที่ใช้งานฟีเจอร์นี้ได้นะครับ ผ่าน Windows สิบเอ็ด ที่อัปเกรดใหม่นะครับ มีวิธีการอัปเกรดอยู่ สอง วิธีด้วยกันนะครับ ก็คือ
New notification.
หนึ่ง เลยคุณผู้ชมติดต่อกับ
Desktop.
ไอ ที Support นะครับ ที่คุณผู้ชมคุ้นเคยนะครับ หรือวิธีที่ สอง อัปเดตด้วยตัวเองนะครับ ก็คือกด Windows I
Settings. Settings window.
เปิด Setting ขึ้นมานะครับ
Open navigation.
แล้วก็แท็บมาครั้งหนึ่ง
Quick guide local account.
แล้วก็
Level. Quick guide lo home. Quick guide. Home.
หนึ่งสิบสอง
Of.
แท็บมาที่เป็น list เนี่ยนะครับ เราก็เลื่อนลูกศร อ่าแล้วก็กดปุ่ม N
Windows Update not.
มาที่ Windows Update กด Enter นะครับ
Windows Update. Updates fade back by open navigate. Windows up retry or list
สอง
retry.
หลังจากนั้นก็ให้เรากดปุ่ม Retry หรือปุ่ม Check Update นะครับ ก็ลองกด Tab แล้วก็กด Space Bar ดูได้นะครับ
New notification.
ก็เป็นวิธีการอัปเดต Windows นะครับ
Desk.
ซึ่งโดยปกตินะครับ ถ้าเราไม่ได้ปิดไว้นะครับ Windows ก็จะมีการอัปเกรดให้เราอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ อาจจะสังเกตว่าบางครั้งเวลาเราเปิดเครื่องก็จะมี getting ready อย่างนี้นะครับ Don't turn off your พี ซี ก็จะเป็นข้อข้อความขึ้นมานะครับ ก็ทำให้เราต้องรอสักหน่อยนะครับในการอัปเดตนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่ากดแอปพลิเคชันแล้วขึ้น Show More Windows ของคุณผู้ชมก็ใหม่แล้วประมาณหนึ่งนะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานฟีเจอร์นี้ได้นะครับ แต่ถ้าใครกดแอปพลิเคชันแล้วยังเป็นเมนูเดิมอยู่นะครับ ไม่ได้ต้องกด Show More เนี่ย ก็แสดงว่า Windows ของท่านยังไม่ได้รับการอัปเกรดนะครับ และนี่ก็คือวิธีการแยกไฟล์แบบง่ายนะฮะ โดยใช้ฟีเจอร์ที่มีอยู่ใน Windows เลยนะครับ ซึ่ง Quick Guide ไอ ที นำมาฝากคุณผู้ชมกันสำหรับ อี พี นี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ พบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปครับ สวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ